สมชายแสวงการโพสต์ไทม์ไลน์ที่เหมาะสมกับการเปลี่ยนแปลงประเทศคือช่วงเวลาหลังจากสภาผู้แทนราษฎรผ่านงบประมาณปี สองห้าหกเก้า แล้วนับหนึ่งความยุติธรรมไทยข้อแรกคดีศาลรัฐธรรมนูญแพทองธารชินวัตรผิดจริยธรรมร้ายแรงคลิปหลุดโทรกลับหาฮุนเซนจนเกิดศึกไทยกัมพูชาคาดว่าไม่เกินสิ้นเดือนสิงหาคมนี้ข้อสองคดีทักษิณความผิดตามกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองศาลอาญานัดฟังคำพิพากษา ยี่สิบสอง สิงหาคมปี สองห้าหกแปด ข้อสามคดีป่วยทิพย์ชั้นสิบสี่ศาลฎีกานักการเมืองนัดฟังคำสั่งบังคับโทษนายทักษิณในวันที่ เก้า กันยา สองห้าหกแปด ไส้ศึกกับข้าศึกอะไรน่ากลัวกว่ากันทุกคำพิพากษาที่กล้าหาญท้าทายยืนเพื่อความถูกต้องของบ้านเมืองคือการสร้างความเชื่อมั่นหรืออาจก่อวิกฤตศรัทธาต่อกระบวนการยุติธรรมไทยท่ามกลางข่าวลือต่างๆนานาที่ส่วนตัวผมไม่เชื่อข่าวลือในทางลบที่เสียหายใดๆต่อกระบวนการยุติธรรมเพราะยังเชื่อมั่นและศรัทธาในหลักนิติธรรมนิติรัฐของประเทศไทยนี้อยู่ครับสมชายแสวงการสิงหาคม สองห้าหกแปด
จะมองโดยมิติไหน โครงสร้างกันแบบไหน คือเราต้องยอมรับความเป็นจริงว่า วันนี้นะครับแต่ละกระทรวงไม่มีใครเป็นเป้าหมาย อาจจะมีบ้าง เขากระโดงกับสนามกอล์ฟอันพาย แต่ลุมบอลยังไงก็เอานะครับยื้อเวลากัน สู้กันได้นะครับความจริงอันพายควรจะไปก่อนละ สิกนี่นะครับเขากระโดงเขาก็วางแผนสู้กันยังเวลากันอีกยาวไกล นะครับแล้วเขาก็มั่นใจว่าจะสู้กันได้ อีกทางหนึ่งก็ร้องอันพายก็ไปร้องศาลปกครองก็มีเวลาในการยืดเยื้อ คือไอ้สงครามนี้มันมันยังเล็กนะครับถ้าเทียบกับสิ่งที่เรา เจอในในในกรณีไทยกัมพูชาสงครามนี้เป็นเรื่องการดิสเครดิตทางการเมือง เป็นการเหยียบกันเรื่องตำแหน่งนายกในอนาคต และขณะเดียวกันก็กวาดล้าง เรื่องข้าราชการ นะครับใครตั้งมาก็ก็เปลี่ยน นะครับแล้วก็น่าเห็นใจ ในวันข้างหน้าถ้าการเมืองเปลี่ยน ก็ต้องเปลี่ยนกันอีก มันนั้นมันไม่มีทางจะจบสิ้นนะ และไอ้คนที่มันโดนก่อนหน้านี้เขาก็แสวงหาความยุติธรรมเขา ท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนะครับก็ไม่เป็นผลดี ต่อกระทรวงมหาดไทยเอง นะครับที่มันเป็นปัญหาอยู่นี่ไม่นับเรื่องสเปซสปะ อย่างไพ่โป๊กเกอร์เนี่ย ก็ ก็ไม่สนใจปัญหาเรื่องความตายของประชาชน คือผมมองว่าโดยมิติต่างๆนั้น ประเทศชาติมันเสียหายนะครับลึกมากนะ ไม่ว่าเนี่ยนะครับคือมิติความคิดแบบเดิมๆนั่นเนี่ย คือหมายความว่า นักการเมืองแบบเดิมภายใต้กติกานี้ก็ไม่ง่าย รัฐประหารเราก็เห็นสภาพอยู่แล้วว่ามันไปไม่ได้
แล้วนายกคนนอกแบบไม่ต้องรัฐประหารนี่มีโอกาสได้ไหมคะ
มัน คือณขณะนี้ ไม่มาจากรัฐสภาก็รัฐประหาร
อืม
ยกเว้นว่านี่นะครับ คือขั้นตอนเนี่ยนะครับก็คือหมายความว่า
โหวตใครไม่ได้
มาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ไม่เหลือใครละ
อ
ปลัดกระทืรวงก็มาทำหน้าที่
ม
และให้ปลัดกระทรวงเลือกปลัดกระทรวงด้วยกันเอง ทำหน้าที่นายกหนึ่งคน หลังจากนั้นก็ไปใช้กลไกอื่นเช่นไปจัดการการเลือกตั้งเป็นต้น คือผมยังมองว่านะครับณขณะนี้นั่น ทุกอย่างเนี่ยนะครับมันมีปัญหาเต็มกันไปหมด แต่บ้านเมืองนี้เนี่ยนะครับสถานการณ์มันก็เป็นตัวกำหนด คือหมายความว่า แต่ละเหตุการณ์คือณวันนี้ในบางเรื่องเนี่ย นะครับ ทุกอย่างมันมันมืดมนอนธการทั้งสิ้น แต่ว่าประเทศนะครับและประชาชน เราก็จะไปเจอสถานการณ์ตามลำดับ และณขณะนั้นเราก็จะคิดเองกันได้ว่าเราควรจะทำอย่างไร กับสถานการณ์ของประเทศ เพราะเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามนั้น เราเองก็เห็นการเตะสกัดกันในบรรดาแวดวงทางการเมืองเราก็รู้ว่ามันไม่ได้ง่ายนะ เพราะว่าเตะสกัดกันครบกันทุกฝ่ายเนี่ย
อืม
การที่ได้ตัวนายกได้มันก็ได้รัฐบาลแบบลุ่มลุ่มดอนดอน มีสภาพสภาล่มกันแทบทุกสัปดาห์กันแบบนี้
อืม
และเนี่ยนะครับนักการเมืองมันไม่มีอารมณ์อย่างที่ผมบอก มันรู้ว่ามันช่วงปลายปลายอยู่แล้ว
ค่ะ
ไออารมณ์ที่จะทำหน้าที่ในที่ประชุม มันก็น้อยกันอยู่แล้ว และก็ยังไม่ปรับวิธีการใดๆเพราะเสียงไปกลับเพียงแค่แปดมันต่างกันสิบหกเสียง นะครับและบางคนก็เป็นทั้งรัฐมนตรี และก็เป็นทั้งสส เอาดูกำหนดการง่ายๆว่า เอาวันจันทร์ทำงานวัน
ค่ะ
วันอังคารประชุมคอรอมอไปครึ่งวัน
ค่ะ
แล้วเย็นก็ประชุมพรรค
อืม
พุธพฤหัส
ประชุมสภา
ประชุมสภา
และกรรมาธิการ
กรรมาธิการและบางสัปดาห์มีประชุมรัฐสภาในวันศุกร์
อืม
ตำแหน่งรัฐมนตรีนั้นเนี่ยอยู่กระทรวงได้น้อยมากนะ ยกเว้นขาดนะ ถ้ามีตำแหน่งควบกับสสเนี่ย ตอนรัฐธรรมนูญปีสี่สิบนั้น เขาห้ามสสเป็นรัฐมนตรีนะ
อืม
ให้เฉพาะนายกรัฐมนตรีตำแหน่งเดียวเท่านั้นที่ต้องเป็นสส เราเองก็เห็นอยู่แล้วเนี่ยนะครับแต่ปัญหาก็คือว่าบางคนเป็นผู้แทนเขต นะครับมันก็ ลาออกก็ไม่ได้เลือกตั้งซ่อม แต่ว่าหลักคิดมันถ้าไม่ไม่สามารถบริหารการจัดการที่ ที่ฉมังแล้วนั้น เช่น ในวันประชุมสภาต้องยกงานของกระทรวงมาไว้ที่สภา คือตัวเองก็ต้องทำ นะครับงานของกระทรวงด้วย วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับถ้าเป็นนักการเมือง ในระบบเขตก็ต้องกลับลงพื้นที่อีกนะ และความเป็นจริงเนี่ยนะครับนักการเมืองมันกลับไปตั้งแต่เย็นพฤหัส สภาก็จะล่มทุกวันพฤหัส นะครับเพราะว่า มีคิวลงพื้นที่เต็มกันไปหมด และก็เดินทางกลับมาอีกทีก็ ตอนตอนเย็นของวันจันทร์ หรือว่าตอนเช้าของวันอังคาร เพราะว่ารอประชุมพรรค ไม่เข้าประชุมพรรคก็ไม่ได้เพราะว่าพรรคก็มีหน้าที่ในการดูแลกันไป เวลามันก็หมุนวน ทีนี้เวลาที่จะทำให้กับชาติบ้านเมืองมันยิ่งยากมากยิ่งขึ้น นะครับยิ่งบริหารแบบมีเสาร์อาทิตย์ด้วยก็แล้วแต่ คือประเทศมันจะเสียสมาธิในการทำงาน ความเป็นจริงตำแหน่งทางการเมืองนั้นเนี่ย มันต้องสามร้อยหกสิบห้าวัน
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเขาก็บอกว่าการลงพื้นที่นู่นนี่นั่น ก็คือการทำงานแล้วแต่ว่า ในส่วนของการบริหารประเทศนั้น เราหยุดเสาร์อาทิตย์เราเสียโอกาสมากนะ คือกลไกต่างๆหยุดได้นะ แต่ความเป็นนักการเมืองนั้นเนี่ย หรือว่าเป็นผู้ปกครองนั้น ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่บ้านอยู่ที่ไหนเนี่ย เสาร์อาทิตย์คุณต้องไม่มีวันหยุดคุณไปหยุดเอาตอนที่คุณพ้นจากตำแหน่ง ถ้าเวลามันได้ทุ่มเทกันอย่างเต็มที่เนี่ยประเทศไทยเราก็จะไปกว่ากว่านี้นะ เราหยุดเสาร์อาทิตย์เราเสียเวลาเนี่ยนะครับ ปีละร้อยสี่วันลองไปลบดูเหลือสองร้อยกว่าวัน และในสองร้อยกว่าวันนั้นเนี่ยนะครับอย่างที่ผมนับว่าวันจันทร์อยู่ได้กระทรวงวัน อังคารครึ่งวันอยู่ทำเนียบ พุธพฤหัสอยู่สภา และถ้าวันไหนมีประชุมสองสภาก็ลากศุกร์ เสาร์อาทิตย์ก็อยู่พื้นที่ มันไม่มีเวลาที่จะทำงานให้กับชาติบ้านเมืองเพียวๆนะครับเพราะฉะนั้น นักการเมืองจึงส่วนใหญ่สมาธิสั้นกันทั้งนั้น นะครับเพราะว่าจะ แต่ละเรื่องนี่มันมันจนมุมกันทั้งนั้น ถ้าไม่มาสภาก็ล่มแบบนี้ เห็นไหม
อืม
ทีนี้ผมว่านี่ครับหลักคิดอะไรหลายๆอย่าง ที่จะแก้ไขปัญหาชาติบ้านเมืองนั้นแค่ยกเรื่องนี้นะก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่า เวลาที่จะทำงานให้กับชาติบ้านเมืองนั้น มันแทบไม่มีอยู่แล้ว นะครับบางคนก็บอกว่าก็ดีแล้วที่พวกนี้ไม่มีเวลา นะครับถ้าถ้ามีเวลาเต็มชาติอาจจะเสียหายมากกว่านี้ก็ได้
อืม
ก็อยู่ที่มุมมองกันไป
อืม พูดถึงเรื่องของการทำงานของสสในสภาเนี่ย เห็นเมื่อวันก่อนคุณธนกรวังบุญคงชนะเขาก็ห่วงอยู่ว่าไอ้เสถียรภาพของรัฐบาลที่มันง่อนแง่นณขณะนี้เนี่ยไอ้เสียงปริ่มน้ำแบบนี้แล้วก็ล่มแหล่ไม่ล่มแหล่เนี่ย การที่จะถกงบหกเก้านี่มันจะเป็นยังไงเนาะวันนี้ทางคุณอนุสรณ์ก็เลยออกมาแบบไม่ต้องห่วงสบายใจได้ผ่านฉลุยแน่นอน เรื่องนี้เป็นแบบที่คุณอนุสรณ์เขาคาดการไว้ไหมคะ
คืออนุสรณ์เนี่ยนะครับ เขาก็ผมว่าเขาเข้าใจเพราะว่าเรื่องงบประมาณมันเป็นผลประโยชน์ร่วม แต่ละกระทรวงทบวงกรมแต่ละพรรคการเมือง เรื่องอื่นๆกระทู้ญัตติ กฎหมาย นะครับ พวกนี้ก็ไม่ไม่สนใจ
อืม
แต่ว่างบประมาณที่เข้าเล่มกันอยู่แล้ว นะครับในแต่ละกระทรวงทบวงกรมก็แบ่งสมบัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ ยังไงเขาก็ต้องเข้าไปองค์ประชุมครบ
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ที่ธนากรไอ้เจ้าเด็กกังวล นะครับก็เป็นไปตามที่ไอ้โอปอมพูดนั่นแหละ
อืม
เพราะเนี่ยนะครับไอ้เรื่องนี้มันมันเห็น
อืม
นะครับว่าว่ามันมีผลประโยชน์เกี่ยวข้องยกเว้นว่า เคลียร์ไม่ลง กูไม่ได้มึงก็ไม่ได้
อ
นะคืรับงบประมาณไม่ผ่านมันก็ไปโดยปริยายอยู่แล้ว
ม ค่ะ
แต่ผมเนี่ยนะครับก็มองปรากฏการณ์ว่ายื้อให้ตาย นะครับอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย มันก็ต้องจบภายในเดือนกันยา แต่งบประมาณยังไงมันก็ผ่านไปก่อนนะ
อืม
เพราะว่า วันที่หนึ่งตุลาก็เริ่มต้นงบประมาณปีหกเก้าแล้วนะครับสิ้นสุดปีหกแปด วันที่สามสิบกันยา
ค่ะ
คือเขาไม่ได้มองในมิติว่าการทำหน้าที่ในบริบท การเป็นรัฐบาลความจริงก็ ในช่วงประยุทธ์แรกเนี่ยนะครับที่เลือกตั้งปีหกสองเนี่ยไม่ใช่ประยุทธ์ช่วงยึดอำนาจ ปริ่มกว่านี้เลยซ้ำนะ
อ๋อ
แต่ว่าเนี่ยครับที่อยู่ได้เพราะว่า
กล้วยเหรอคะ
ก็ก็เห็นปรากฏแล้วก็ การยุบพรรคด้วยก็ก็ต่อโดมิโนกันมานะครับพรรคอุดมการณ์กลายเป็นพรรคที่ซื้อง่ายมากที่สุด
อืม งูเห่าเยอะเลยช่วงนั้น
คือหมายความว่า ไอ้นั่นก็เป็นในสถานการณ์หนึ่ง แต่ว่าในปัจจุบันนั้นเนี่ย นะครับเนื่องจากว่าพรรคการเมืองมันกระแสกันมันไม่ขาดลอย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ มันก็จะไปดูเรื่องเรื่องกระสุนกัน และก็ไม่มีใครอยากเป็นผู้แทนสอบตก สอบตกนั้นเนี่ยนะครับนรกกับสวรรค์วันเดียวเลยนะ
อืม
เพราะนี่นะครับ อย่างไรก็ตามนั้นนะ กว่าจะได้แก้มือกันก็ ก็ไม่ใช่ว่าจะจะรวดเร็วอะไร นักการเมืองเนี่ยครับในการเลือกตั้งครั้งหน้ายิ่งต้องคิดอ่าน นะครับพรรคเพื่อไทยซึ่งกระแสเคยแรงทุกครั้ง นะครับได้เปรียบคนทุกครั้งแต่ครั้งหน้านี่จะไม่ใช่อีกแล้ว เห็นไหมพรรค ประชาชน นะครับเวลานี้ก็เบาลงมาหน่อย นะครับไม่น้อยพอสมควรเหมือนกันแต่ก็อยู่กับสถานการณ์ในขณะเลือกตั้งขณะนั้นนั่น เพราะว่านี่นะครับในแต่ละพรรคผมว่าก็ ก็พยายามจะแต่งตัว นะครับพลังประชารัฐก็ก็แต่งตัวเนี่ยครับเอาทีมมาโฆษกก็ทำหน้าที่เนี่ยนะครับลุงป้อมก็ ลงชายแดนพูดกับสื่อมากยิ่งขึ้นก็ปรับตัว ภูมิใจไทยก็ทำหน้าที่ฝ่ายค้านแบบแบบจริงจังเลย นะครับก็คือหมายความว่า
ค่ะ
พอเป็นฝ่ายค้านเขาก็เล่นบทฝ่ายค้านอย่างเต็มที่เต็มรูปแบบ ก็มันอยู่ที่ว่าการสร้างกระแสทางการเมืองณขณะนั้นใครจะลากไปไปสูง คุณหญิงสุดารัตน์นะครับไทยไทยสร้างไทย นะครับซึ่งก็ต้องจัดทัพกันใหม่ นะครับทัพเดิมสสก็ถูกปล้นไปเหลือหนึ่งคน
อืม
แล้วก็ขณะเดียวกันนั้นเนี่ยนะครับการมองไปข้างหน้าเนี่ย ก็ต้องคิดมากเหมือนกัน นะครับกับสิ่งที่ตัวเองเจอ ว่า ว่าข้างหน้านี้จะจัดยังไงไม่โดนปล้นเข้าไปอีกมัน มันก็ต้องคิดอ่านกันทุกขั้นตอน เพราะว่าท้ายที่สุดการเมืองของประเทศไทยนั้น เงินยังเป็นตัวกำหนดของทุกสิ่งทุกอย่าง คือผมมองว่าในในแต่ละพรรคการเมืองนั้น นะครับประชาธิปัตย์เอง นะครับเขาก็ต้องต้องคิดมากกว่า พรรคการเมืองอื่นเหมือนกันก็ไม่ง่ายเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับพรรคผู้กองธรรมนัสเนี่ยนะครับก็ ก็กำลังที่อยู่ในในช่วงนี้นะครับการจัดบริบทการเมืองที่มันสอดคล้อง กับความเป็นจริงภายใต้สถานการณ์นี้ นะครับเขารู้ว่าเขาควรจะสู้ในการเลือกตั้งอย่างไร หรือแม้กระทั่งประชาชาติก็ต้องพุ่งมุ่งเน้นในเรื่องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ คือผมมองว่าเนี่ยนะครับ แต่ละพรรคก็ไม่ง่ายนะรวมไทยสร้างชาติ ครั้งหน้านี้นะครับ
กระแสลุงตู่จะยังได้หรือเปล่า
คือหมายความว่านะครับถ้าลุงตู่ยังทำหน้าที่ ในยังเป็นองคมนตรีกันอยู่นั้น คือหนึ่งก็บรรดาสมาชิกพรรคก็ไปสองทางแล้ว
ใช่
ทางหนึ่งก็ไปที่โอกาสใหม่
ใช่
นะครับรัฐมนตรีก็เชิงซ้อนกันอยู่โควต้าโอกาสใหม่ก็มี และโควต้ารวมไทยสร้างชาติก็มี พรรคการเมืองครั้งหน้านี้นะครับ ผมว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนกันมากแต่ว่า สำหรับคนที่เป็นนักเลือกตั้งก็รู้ว่าสนามมันเปิดมากกว่าปีหกหก ปีหกหกนั้นนะครับ ความที่พรรคเพื่อไทยนะครับ ปัญหาว่าที่มันไม่ตอบคำถามนั้นจากแลนสไลด์กลายเป็นแลนสลบแต่ว่าก็ดังได้ลำดับสอง ผลนะครับมันก็ออกไปที่พรรคก้าวไกล ในขณะนั้น ทีนี้เนี่ยนะครับ มันสถานการณ์เนี่ยมันมันจะไม่เกิดแรงขนาดนั้นนะ ยกเว้นว่าเขาจะพลิกแต่ปัญหาก็คือว่า ในสถานการณ์ทางการเมืองนั้นประเทศไทยมันจะสลับกันไปกันมา กระแสอนุรักษ์นิยมกับกระแสเสรีนิยมผลัดผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะตลอด แต่พอมาคราวนี้นั้นเนี่ย
อืม
มันไม่มีใครชัด ว่าอนุรักษ์คืออะไรเสรีนิยมคืออะไร
พรรคประชาชนเขาก็ชัดในส่วนของทางเสรีนิยมไหมคะ
ก็ก็ชัดในในในระดับหนึ่งแต่มาสู้กับวันที่ความรักชาติบ้านเมืองมันสูง
อ
นะครับเพืราะว่านโยบายแต่ละเรื่องนั้นเนี่ย
ม
มันไม่สอดคล้องกับสงคราม นะครับแม้ว่าเขาจะพูดก่อนในวันที่มีสงครามแต่ว่า
อ่า
ก็เจอ digital footprint อีกแบบหนึ่งเหมือนกันเห็นไหม
ค่ะ
คือแม้พยายามหลายคนพยายามที่จะปรับอะ แต่เขาก็ต้องรู้เหมือนกันว่ากระแสอารมณ์มันวูบวาบ พื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ย
อือหือ
จะวูบวาบมากที่สุด
ใช่
นะครับเมื่อปีหกสองเห็นไหม สามสิบคนก็เพื่อไทยสิบ อนาคตอนาคตใหม่สิบ แล้วก็พลังประชารัฐตอนนั้นยังไม่มีรวมไทยสร้างชาติสิบ
อืม
ยังหารสามกันอยู่เลย คืออารมณ์ฟิลเนี่ยนะครับในแต่ละ ตอนนั้นเนี่ย มันก็มาวัดได้เฉพาะการเลือกตั้งแต่ละครั้งแต่อารมณ์กระแสจะไม่ผูกขาด
อืม
นะครับก็คือหมายความว่ากระแสณขณะนั้นๆว่าใครสามารถที่จะไปถือธง นะครับของแต่ละฝ่ายได้ และสามารถสร้างความเชื่อให้ฝ่ายนั้นเชื่อได้จริง หรือสามารถดึงคะแนนได้อีกฝั่งหนึ่ง เชื่อว่าเป็นเฉกเช่นนั้นจริง นะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่า อารมณ์การเมืองเนี่ยมันจะไม่ผูกขาด นะครับยกเว้นว่า บางคนอาจจะมีกระแสที่ ที่ยาวมานาน แต่ว่าพอกระแสแผ่วเพิ่มการจัดการแต่ไม่ได้หมายความว่ากระแสคงที่ ครั้งหน้านั้นเนี่ยนะครับ กระแสจะไม่ขาดกัน เหมือนการเลือกตั้งปีหกหกการเลือกตั้งเราไปดูแต่ละครั้งด้วยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงปกติแล้วเนี่ยนะครับเลือกตั้งแต่ละครั้งผู้แทนเก่าจะตกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับเป็นตัวเลขเป็นสเกลที่ว่าเป็นหลักนะครับบางครั้งอาจจะเหลื่อมกันบ้าง แต่ว่าจะมีคนใหม่เข้ามา
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ถ้าเราย้อนหลังไป ก็จะเห็นว่าพรรคอันดับหนึ่งกับพรรคอันดับสองเนี่ยคะแนนเสียงเขาก็จะห่างกันไม่เยอะนะคะอย่างครั้งที่แล้วก้าวไกลกับเพื่อไทยก็ประมาณสิบคนใช่ไหมคะถัดออกไปอีกในยุคของเพื่อไทยกับทางด้านของพรรคพลังประชารัฐในตอนนั้น ก็ห่างกันไม่เยอะมากจนทำให้เขาไปรวมเสียงแล้วก็จัดตั้งรัฐบาลได้ครั้งถัดไปนี่ก็น่าจะเป็นในลักษณะแบบนั้นไหมคะคือไม่ได้แบบห่างกันแบบที่เยอะเช่นแบบเกินสองร้อยห้าสิบ
คือ คืออะไรเนี่ยนะครับเกิดขึ้นได้หมด คือการเลือกตั้งข้างหน้าเนี่ยจะเป็นการเลือกตั้งที่
อืม
จะต้องใช้กระสุนอย่างมโหฬารมากที่สุด
โอ้
เพราะนี่นะครับกระแสเนี่ย มันจะไม่เหมือนเดิม
อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับหลักใหญ่ใจความก็คือว่า มันต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์นั้นๆนะครับว่าอารมณ์ของสังคม มันมันอยู่ณจุดใด ห่างกันเสียงเดียวก็มีมาแล้วสมัยความหวังใหม่ของพลเอกชวลิตกับประชาธิปัตย์ ยุคคุณชวนนะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็เกิดขึ้นมาได้
อืม
เพียงแต่ว่าบริบทข้างหน้าเนี่ย นะครับเราไม่รู้ว่าข้างหน้า
มันจะมีสถานการณ์อะไร
อะไรก็เกิดขึ้นมาได้ณขณะนี้ คือประเทศไทยวันนี้เนี่ยครับไปฟันธงตรงประเด็นเนี่ยไม่ได้เลย
แต่ที่แน่ๆสถานการณ์เรื่องของการสู้รบเนี่ย มันจะลากยาวไปถึงปลายปีไหมคะคุณจตุพรวิเคราะห์ว่า
คือปัญหาว่ามันอยู่ที่ว่ารัฐบาล ถัดจากนี้คืออะไร คือถ้ารัฐบาลอยู่อย่างนี้ยังไงก็ยังไงก็ถึง
อืม ยังไงก็ยาว
นะครับ
ไม่จบง่ายๆ
เพียงแต่ว่านี้นะครับ รัฐบาลที่คนไทยก็เชื่อมั่น กองทัพแข็งแรงเห็นไหมประชาชนเข้มแข็งไอ้นี่จบเร็ว
อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับ เราก็ต้องดูกันทีละตอนว่า เราจะเดินไปถึงจุดนั้นกันเมื่อไหร่ เพราะนี่นะครับ เรื่องการยุบสภาเลือกตั้งเนี่ย ผมก็เชื่อว่านี่ครับพรรคอย่างพรรคเพื่อไทยเนี่ยฐานะพรรคหลักในส่วนรัฐบาลเวลานี้ เขาไม่อยากเลือกตั้ง
อืม
เพราะว่าเลือกตั้งเนี่ยเขาแค่เจอหน้าผู้คนเขาก็เหนื่อยแล้ว นะครับกระแสที่เขาไม่เคยเจอมาเลยเนี่ยเขาจะเจอในครั้งนี้เป็นครั้งแรก นะครับในทางการเมืองที่เขาเป็นต่อในเรื่องกระแสมาโดยตลอด แต่ครั้งนี้จะไม่ใช่เห็นไหมเพราะฉะนั้นเมื่ออำนาจยุบสภายังอยู่ในมือเขาอยู่ ไม่มีใครยุบในวันที่ตัวเองอ่อนแอมากที่สุด จักรภพก็พูดชัด ในยุบก็แพ้เลย
อืม อืม
นี่ก็แฟร์ดี นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้น
อืม
ผมว่านี่ครับต้องดูทีละตอน
อืม
นะครับในสถานการณ์ซึ่งเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
เรียนถามคุณจตุพรหน่อยค่ะว่า ถ้าคดีหนึ่งหนึ่งสองคุณทักษิณก็แพ้ คุณอิงก็หลุดจากตำแหน่งคุณทักษิณก็ไม่รอดชั้นสิบสี่แล้วอาศัยจังหวะนี้ยุบสภาเพื่อเรียกคะแนนสงสารเนี่ย ว่าถูกรังแกเนี่ยจะได้ไหมคะ
ปัญหาวันนี้เนี่ยคนไม่เชื่อว่าเรื่องถูกรังแก
อืม
และอำนาจการยุบสภา นะครับก็ต้องยื่นตีความกันว่า นะครับว่านายกรัฐมนตรีรักษาการนะ
อืม
แล้วก็รักษาการคนละแบบอีกนะ ก็คือหมายความว่า คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยน่ามีอันเป็นไปคุณภูมิธรรมรักษาการรอเนี่ย
หรือไปโหวตเป็นคุณชัยเกษม
คือถ้าไปโหวตเป็นชัยเกษมเนี่ย
แล้วก็ยุบสภา
สถานการณ์ยิ่งอือ
อืม
เห็นไหมคือหมายความว่า โอกาสนี่นะครับถ้าไปถึงคุณชัยเกษมเนี่ย ไม่มีใครมาเป็นนายกขึ้นมาเพื่อประกาศยุบสภาโครม มีคนเดียวคือคุณคุณอนันต์ครั้งที่สองเนี่ย แถลงนโยบายเสร็จก็ประกาศยุบสภาเลย แล้วก็เอาเวลาที่เหลือนะครับในช่วงการเลือกตั้งนั่นแหละบริหารประเทศ ทีนี้เนี่ยนะครับ กระแสในช่วงที่ผ่านมานั้นเนี่ย ถ้าเป็นเมื่อก่อน นะครับโอ้โดนขนาดนี้เนี่ยกระแสจะสูงคนจะสงสาร
โอ้โห สามดอกเลยอ่ะเต็มเต็ม
แต่ว่า มาปัจจุบันมันไม่ใช่ คนละเรื่องกันหมด นะครับเอาทางกลับกัน นะครับถ้ารอดทั้งสามอย่างเนี่ยนะ
จะเป็นยังไงคะ
อาจจะเป็นอีกอีกอีกฟิลหนึ่งของสังคมเราจะเห็นได้อย่างชัดเจน คือเมื่อก่อนเนี่ยนะครับถูกยุบพรรคกระแสก็ยิ่งแรงขึ้น
อืม
นะครับถูกจัดการกระแสก็แรงขึ้น แต่ระยะเวลาร่วมสองปีเนี่ย สิ่งที่เนี่ยนะครับเสมียนประเทศอาจจะไม่รู้เลย ก็คือการทำลายตัวเอง
อืม
การทำลายความศรัทธาทั้งปวง นะครับแน่นอนที่สุดนั้นนะครับ คือถ้าใครคิดอ่านเรื่องนี้ถือว่าแยบยล เพราะว่านี่นะครับ สงครามสิบเจ็ดปีนั้น เนี่ยครับคุณทักษิณอยู่ต่างประเทศมีความแข็งแรงตลอด แต่พอมาถึงไทยเนี่ย กระแสมันหายวับไปกับตานะ
ค่ะ
และมันหายอย่างอย่างคาดไม่ถึง
อืม
แม้กระทั่งนี้นะครับ ลูกของคุณทักษิณ นะครับความจริงเธอก็ต้องกระแสสูงตามพ่อไป เห็นไหมคราวนี้เนี่ยมันไม่ใช่หมดอ่ะ
เออฉุด
มันโอละพ่อหมด
ฉุดเลย
นะครับระหว่างปกติไม่รอดเนี่ยกระแสมันจะสูง แต่ครั้งนี้นะนะครับ พอเนี่ยนะครับถ้ารอดเนี่ยกระแสต่อต้านเนี่ยจะสูงเลย
อืม
นะครับมันมันตาลปัตรเพราะว่า ตลอดระยะเวลาร่วมสองปีนั้น ก็ทำลายตัวเองอย่างเหนือชั้นที่สุดเพราะว่าในช่วงสิบเจ็ดปีนั้นเนี่ย คุณทักษิณมีความแข็งแรงเพราะอยู่ต่างประเทศ แต่พอกลับมารอบนี้แต่ละเรื่องตั้งแต่ข้ามขั้วจนกระทั่งชั้นสิบสี่แต่ละเรื่องแต่ละราวนำไปสู่สงครามไทยกัมพูชานั้น มันหนังคนละม้วนละ
Music.